เบาหวานเรื่องหวานหวานที่ไม่เคยหวาน จากสถิติมีผู้เสียชีวิตจากโรคเบาหวานในแต่ละวันถึง 200 คน หรือเฉลี่ย 8 รายต่อชั่วโมง องค์การอนามัยโลก WHO รายงานว่า ปัจจุบันมีผู้ป่วยเบาหวานทั่วโลกมากกว่า 425 ล้านคน เบาหวานยังจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง ส่งผลต่อชีวิต ลำบากในการดูแลรักษา เสียทั้งเงิน เวลา และสูญเสียซึ่งความสุขในชีวิต
ตอนนั้นตาก็เริ่มพร่าแล้วครับโฟกัสไม่ชัดกลางคืนก็เข้าห้องน้ำบ่อยครับผมลุกไปเข้าห้องน้ำประมาณคืนละ 4-5 ครั้งครับเบาหวานมันก็จะไปโรคไตโรคความดันที่มันจะลามไปไตนะครับมันจะเป็นเรื่องใหญ่
เวลาน้ำตาลขึ้นเยอะเราก็เวียนหัวเบาหวานอยู่ที่แผลเราก็ให้เมียดูแลอยู่คอยเช็ดคอยล้างคอยทำอยู่แต่นี้เราก็ไม่อยากจะไปสร้างความลำบากให้เขาเราเกรงใจเขาขับรถไปไหนมันก็วูบมันมองอะไรไม่เห็น มันขาวตลอด
เป็นเบาหวานประมาณ10 ปีครับ ก็การเป็นนี้มันก็มีโรคแทรกซ้อนหลายอย่างเช่น ความดันไขมันหัวใจเป็นไตวายขึ้นมาอีกทีพอไตวายนี่คือครั้งสุดท้ายของการเป็นโรคเบาหวานนะ
เวียนหัว เวียนหัวมากเลย ยืนไม่อยู่อ่ะ ยืนไม่ค่อยอยู่ กลางคืนมันจะมีชา คิดอะไรก็ไม่ค่อยออก ลูกค้าถามอะไรก็งง หยิบอะไรมันก็ไม่มีความรู้สึก
ที่บ้านค่ะคุณแม่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว หรือเราจะเป็นกรรมพันธุ์อาการมันก็คือมือจะชาค่ะ ถ้าเราไม่ control เรื่องการทานอาหารหรืออะไรเนี่ยพอเบาหวานเนี่ยมันจะขึ้นตาค่ะ จะทำให้เราแบบพร่ามัว
ควบคุมเบาหวานความดันวันนี้ ด้วยของขวัญจากธรรมชาติ DBnine ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ด้วยสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ 9 ชนิด อุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญอย่าง พลูคาว อาร์ติโชก ใบหม่อน ผักเชียงดา เจียวกุหลาน มะระขี้นก เมล็ดลินิน เอลเดอร์เบอรี่ และมะขามป้อม ที่มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และดูแลหัวใจ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
ผลิตภัณฑ์ DBnine ครับที่มีสมุนไพร 9 ชนิด ไม่มีเอฟเฟกต์สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน หลังจากทานอาหารเสริม DBnine ก็ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น สายตาก็ดีขึ้น แต่ละคืนก็ปัสสาวะเป็นปกติครับ คือครั้งสองครั้งไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน กินแล้วรู้สึกว่ามีความสุขเพิ่มขึ้นครับ
เพราะตัวนี้เป็นสมุนไพรควบคุมน้ำตาลเป็นยาประจำตัวคู่กับตัวนี้ แผลผมที่เกิดจากเบาหวานมันแห้งแล้วครับ เดี๋ยวนี้เดินเหินได้สบายแล้ว เจอสมุนไพรตัวนี้เดี๋ยวนี้ผมปกติแล้วครับ
DBnine เบาหวานหัวใจก็ดีขึ้นความดันก็ดีขึ้นเยอะครับ ทำให้เราสบายใจในการหากินขับรถวินก็สบายใจครับผมฟอกไตน้อยลงสบายใจได้แล้วครับ
ความดันอะไรที่หัวมันมึนงงอ่ะมันก็ดีขึ้นเดินไปไหนก็เดินได้ไม่ค่อยอ่อนแรงค่ะขายของอะไรหยิบจับอะไรก็ดีขึ้นค่ะ
สามารถควบคุมทางด้านไขมัน ความดันหัวใจ ไม่ได้เสียดายเงินในการที่เราเลือกตัวนี้เลยค่ะ
ดูแลตัวเองด้วย DB9 ของขวัญจากธรรมชาติ โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก DB9 1 กระปุก 30 แคปซูล ราคาปกติ 990 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุก รวม 90 แคปซูล จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี คอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 5 ซอง ฟรีทันที คุ้มยิ่งกว่านั้น สั่งซื้อ 2 กระปุกแถมฟรีถึง 4 กระปุก รวม 6 กระปุก จากปกติ 5,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี คอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 10 ซอง และกาแฟกระชายขาวต้านโควิด 10 ซอง ฟรีทันที โปรคุ้มยิ่งกว่าคุ้มขึ้นไปอีก เมื่อซื้อ 4 กระปุกแถมฟรีถึง 8 กระปุก รวม 12 กระปุก จากปกติ 11,800 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 3,500 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรีคอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 20 ซอง และกาแฟกระชายขาวต้านโควิด 20 ซอง ฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้าน และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
ของขวัญจากธรรมชาตินะครับที่ถูกรวมไว้ในแคปซูลนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะครับมาเจาะลึกในสรรพคุณในแต่ละชนิดกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มต้นกันที่อาร์ติโชกครับคุณผู้ชมครับเป็นพืชเมืองหนาวที่มีคุณค่าทางยารักษาโรคครับนิยมเพาะปลูกในประเทศแถบยุโรปที่มีอากาศหนาวตลอดทั้งปีครับราคานั้นค่อนข้างสูงเพราะเป็นพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงครับนั่นคือมีวิตามินซีในปริมาณที่สูงที่จะเข้าไปช่วยเสริมภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายครับแล้วก็มีทั้งโฟเลตวิตามิน
ค่ะ
B6 ที่มีส่วนช่วยในการดูแลหัวใจด้วยนะครับ
ค่ะส่วนพี่ก๊อฟก็ชอบพลูคาวนะคะพลูคาวหรือว่าผักคาวตองค่ะต้องบอกว่าเป็นผักที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆค่ะเพราะว่าประโยชน์ในการทานเนี่ยดีมากๆค่ะเชื่อกันว่าพลูคาวมีสรรพคุณในการป้องกันโรคร้ายต่างๆเช่นมะเร็งเบาหวานนะคะแล้วก็โดดเด่นในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆในตอนนี้เลยละค่ะ
โอ้โหภูมิคุ้มกันในยุคนี้สมัยนี้คุณผู้ชมครับเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากยิ่งต้องเสริมครับถ้าพูดถึงสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องนี้มะระขี้นกคุณผู้ชมครับมะระขี้นกนั้นคุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าหวานเป็นลมขมเป็นยามะระขี้นกนั้นเด่นมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตลดระดับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ในตับนั่นคือมีส่วนช่วยในการลดความอ้วนได้อีกด้วยนะครับแล้วมารวมในรูปแบบของแคปซูลแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
รับประทานง่ายแน่นอนครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุมากๆเลยนะคะนั่นก็คือใบหม่อนค่ะใบหม่อนนั้นช่วยผู้สูงอายุด้านความจำค่ะการทรงตัวแถมลดอาการซึมเศร้าได้ด้วยนะคะคนไทยเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยปัญหาผู้สูงวัยเนี่ยอันดับต้นๆเลยนะคะคือการสูญเสียความทรงจำแล้วก็การมีกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงค่ะซึ่งก็มีโอกาสหกล้มและก็นำไปสู่ภาวะการติดเตียงเป็นอัมพาตค่ะดังนั้นป้องกันไว้ดีกว่าจะช่วยผู้สูงอายุพึ่งพาตัวเองได้ด้วยค่ะ
ครับ มากันที่ตัวต่อมาครับคุณผู้ชมครับพี่ก๊อฟครับกับสารสกัดเจียวกุหลานนะครับเป็นสารสกัดที่อยู่ในตำราแพทย์แผนจีนมาอย่างยาวนานและถูกบรรจุอยู่ในแคปซูลนี้แล้วครับเจียวกุหลานนั้นถูกนำมาใช้วงการการแพทย์แพร่หลายมากขึ้นครับล่าสุดก็คือเบาหวานหนึ่งในโรคที่คนไทยเป็นกันแทบจะทุกบ้านไม่ต้องรอให้สูงวัยกันเลยก็สามารถเป็นโรคนี้กันได้ครับ
ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเบาหวานอีกตัวที่ไม่มีไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือผักเชียงดาค่ะเขามีฉายาว่านักฆ่าน้ำตาลค่ะ
ครับ โอ้โห
ราชินีพื้นบ้านล้านนาตัวนี้นะคะมีฤทธิ์ที่ช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ
ยังไม่หมดครับพี่ก๊อฟคุณผู้ชมครับกับสารสกัดจากเอลเดอร์เบอร์รี่นะครับเอลเดอร์เบอร์รี่นั้นเนี่ยเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับมีประโยชน์มากในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและยังมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยนะครับ
ต้องบอกว่ายังมีสารสกัดอีกหลายๆตัวเลยนะคะเพราะว่าใน DB9 เนี่ยเขามีถึง9ชนิดใน1แคปซูลนะคะเป็นของขวัญจากธรรมชาติค่ะที่เป็นตัวช่วยให้คุณผู้ชมนะคะได้ดูแลเรื่องของเบาหวานนะคะวันนี้อยากให้เปิดใจค่ะคือใครที่เป็นเบาหวานแล้วนะคะอยากให้ทาน
ครับ
DB9 ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานหรือว่ามีภาวะที่ต้องระมัดระวังก็อยากให้ได้ทดลองนะคะเพราะว่านี่คือตัวช่วยที่ทำให้หลายๆคนนะคะดีขึ้นจากการที่เป็นเบาหวานด้วยค่ะแล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นถึง3โปรแบบสุดคุ้มให้คุณได้เลือกด้วยนะคะไม่อยากให้พลาดไปชมกันค่ะ
เป็นเบาหวานประมาณ10 ปีครับก็การเป็นนี่มันก็มีโรคแทรกซ้อนหลายอย่างเช่น ความดันไขมันหัวใจเป็นไตวายขึ้นมาอีกทีพอไตวายนี่คือครั้งสุดท้ายของการเป็นโรคเบาหวานนอนดูทีวีก็เห็นตัวนี้นะครับดีมีนายประกอบด้วยสมุนไพร9ชนิด ควบคุมไขมันเบาหวานน้ำตาลในเลือด และความดัน ร่างกายดีขึ้นขับรถก็โอเคไอ้โรคเบาหวานหัวใจก็ดีขึ้นความดันก็ดีขึ้นเยอะครับ ทำให้เราสบายใจในการหากินขับรถวินก็สบายใจครับผมฟอกไตน้อยลงสบายใจได้แล้วครับ
โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก DB9 1 กระปุก 30 แคปซูล ราคาปกติ 990 บาท โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุก รวม 90 แคปซูล จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี คอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 5 ซอง ฟรีทันที คุ้มยิ่งกว่านั้น สั่งซื้อ 2 กระปุกแถมฟรีถึง 4 กระปุก รวม 6 กระปุก จากปกติ 1,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี คอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 10 ซอง และกาแฟกระชายขาวต้านโควิด 10 ซอง ฟรีทันที โปรคุ้มยิ่งกว่าคุ้มขึ้นไปอีก เมื่อซื้อ 4 กระปุกแถมฟรีถึง 8 กระปุก รวม 12 กระปุก จากปกติ 11,800 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 3,500 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี คอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 20 ซอง และกาแฟกระชายขาวต้านโควิด 20 ซอง ฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้าน และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ